ทาให้ทั่ว แล้วก็อันนี้ลูกศรนะอยู่ด้านบนนะเราค่อยๆเอาเข้าไป ก่อนอื่นเราต้องหมุน
ไม่ได้มา
เพลาข้อเหวี่ยงนะครับมารับกับตัวก้านสูบก็ด้วยนะเห็นไหมครับเนี่ยเพราะว่าเราจะเอา ก้านสูบเข้าไปปุ๊บประกับมันก็จะไป ตรงเพลาข้อเหวี่ยงมันก็จะไปรับกับก้านสูบพอดีนะครับ แล้วก็ค่อยๆเอาไป ทีนี้เวลาเราเอาเข้าเนี่ย มันจะพอดีฟิตเปี้ยเลยเราห้ามงัดเข้านะครับ เห็นไหม ก่อนที่เราจะเอาเข้าเราก็มาจัดปากแหวน น้ำมันมันหยดแล้วก็เอาผ้ามารองไว้ ทีนี้จัดปากแหวนนะครับ แหวนตัวที่หนึ่ง ให้อยู่ฝั่ง ปากแหวนตัวที่หนึ่งนะตัวที่หนึ่งคือตัวที่อยู่บนหัวลูกสูบนะครับ1 2 3 4ไล่ไปนะครับตัวที่หนึ่งให้อยู่ฝั่งท่อไอดี นะครับตัวที่หนึ่งปากแหวนตัวที่หนึ่งนะมันจะมีอยู่สี่เสาใช่ไหมครับ ตัวที่หนึ่งปากแหวนตัวที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ อันนี้ตัวที่สามตัวที่สองและตัวที่สี่ นะครับปากแหวนตัวที่หนึ่งตัวที่สามตัวที่สองตัวที่สี่นะครับเวลาเราจัดเราก็เริ่มจัดจากสี่ก่อนสี่ สี่แล้วก็ตัวที่สามตัวที่สองตัวที่หนึ่งไล่จากข้างใน มาข้างบนไล่จากข้างล่างมาข้างบน เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดข้างบนไปก่อนเดี๋ยวเราหมุนตัวที่สองปุ๊บตัวที่แรกมันก็จะหมุนตามอีก แล้วก็เริ่มจัดหมุนเลย อันนี้ตัวที่สี่แล้วใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม ต่อไปตัวที่สามอยู่ตรงไหนครับ
ข้างล่าง
อยู่เสานี้นะ จัดมาตัวที่สอง แล้วก็หมุนตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองมาพร้อมกันได้ แล้วก็อยู่ฝั่งนี้ นี่ตัวที่สองอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทีนี้เหลือตัวที่หนึ่งแล้วก็หมุนปากแหวนมาตรงนี้ อันนี้หนึ่ง นี้สามใช่ไหม อันนี้สอง ตัวนี้สี่ ทีนี้ เราก็ชโลมน้ำมันใส่ตรงแหวนเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็เลื่อน เห็นไหมก้านสูบให้มัน balance ตรงกลาง เราเลื่อนเข้าไป เกือบจะถึงแหวนนะครับอย่าให้แหวนมันเข้าไปชนกับปลอกสูบนะ เราต้องเหลือไว้เดี๋ยวเราจะรัดปลอกแหวน เดี๋ยวเราจะรัดแหวนด้วยปลอกแหวน ก่อนที่เราคลายเราก็เอาประแจล็อกไว้ก่อนแล้วก็กด เดี๋ยวปลอกแหวนจะดีดนะครับ แล้วก็ค่อยๆคลายออกมาเห็นไหม อันนี้มีน้ำมันจะลื่นหน่อย แล้วก็ดึงออกมาเห็นไหมมันเก่าแล้วมันไม่ดีด ทีนี้ ให้มันโตกว่าแหวนแล้วก็ค่อยๆเอาเข้าไป ให้มันอยู่ลักษณะนี้ ทีนี้เราก็ หมุนล็อก นิ้วเรา มือ กับตัวปลอกรัดแหวนให้มันเหนียวกันอยู่ลักษณะนี้นะครับ มันจะได้ไม่หมุนตาม โทษที แล้วก็รัดแน่นๆเลย ทีนี้สังเกตว่า ข้างในนี้มันจะเรียบเท่ากับกระบอกสูบเท่ากับหัวลูกสูบแล้วใช่ไหมปลอกรัดแหวน ทีนี้เราก็ไปดูฝั่งตรงข้ามให้ก้านสูบมันตรง ก้านสูบตรงยังครับ
ครับ
ตรงยังหรือหมุนไปด้านไหนไหม เอียงไหม
เอียงครับ
ได้ยัง
นิดนึงครับ
ตรงยัง ได้ไหมครับ พอได้แล้วเรามาอยู่ฝั่งนี้ครับ เราก็ใช้ ค้อน อันนี้ต้องเป็นพลาสติกถ้าไม่มีค้อนพลาสติกก็เป็นไม้ก็ได้นะครับ ทีนี้เราใช้ค้อน แล้วก็ใช้มือกระทุ้งลักษณะนี้ เห็นไหมครับหลุดเข้าไปแล้ว นะครับ ทีนี้พอมันชน พอข้อเหวี่ยงไปรับกับก้านสูบแล้วใช่ไหม ทีนี้เราจะดันลูกสูบไปอยู่ศูนย์ใต้ล่างแล้วก็ใช้ ค้อนเนี่ยดันเข้าไปถ้ามันดันไม่ไปเราก็ใช้มือหมุนล้อช่วยแรงช่วยเห็นไหมครับ ให้ไปอยู่ ศูนย์ใต้ล่างเพื่อเราจะใส่ประกับก้านสูบ ประกับก้านสูบมันก็จะมีลูกศรเห็นไหมครับ ให้ลูกศรเนี่ยอยู่ด้านบนเหมือนกัน